ใจนายโคตรหล่อค่ะหนุ่มไบร์ทส่งข้อความขอช่วยลุงเก็บขยะเลี้ยงน้องแมวค่ะแม่เรียกได้ว่าใจนายหล่อจริงๆสำหรับหนุ่มไบร์ทวชิรวิชญ์ส่งข้อความขอคุณลุงช่วยเก็บขยะเลี้ยงน้องเหมียวค่ะเรียกได้ว่าปกติเนี่ยก็เป็นที่รักของแฟนๆทั่วทั้งประเทศอยู่แล้วนะคะยิ่งหนุ่มคนนี้ทำตัวแบบนี้ก็น่าเอ็นดูไม่ไหวแล้วค่ะนายฝรั่งดังของแม่ๆเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่มีจิตใจรักสัตว์รักในธรรมชาติโดยเฉพาะน้องแมวเหมียวค่ะเจ้าตัวนั้นก็มีแมวเหมียวที่เลี้ยงไว้เสมือนสมาชิกคนหนึ่งของบ้านด้วยเช่นเดียวกันนั่นก็คือน้องอาเมะและมีข่าวเกี่ยวกับความเดือดร้อนเจ็บป่วยของเจ้าเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายก็มักจะมีหนุ่มใจดีคนนี้ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเสมอเลยล่ะค่ะสำหรับหนุ่มไบร์ทวชิรวิชญ์ชีวอารีหนุ่มสุดฮอตของปี สองพันยี่สิบ ล่าสุดมีข้อความถูกแชร์ลงผ่านทางโซเชียลค่ะเป็นเรื่องราวของลุงคนหนึ่งที่ชื่อว่าลุงอยู่คุณลุงนั้นเก็บขยะที่ค่ำตรงไหนก็นอนตรงนั้นค่ะยานสามเสนและยังต้องดูแลน้องเหมียวอีกจำนวนแปดตัวซึ่งหนุ่มไบร์ทเองได้ไปเห็นข่าวนี้จึงได้ส่งข้อความส่วนตัวไปหาเจ้าของโพสต์ที่แชร์เรื่องราวดังกล่าวไว้โดยเจ้าตัวบอกว่าขอโทษนะครับเรื่องลุงซาเล้งเนี่ยถ้าอยากจะส่งอาหารแมวไปให้สามารถทำได้ยังไงบ้างครับซึ่งเป็นเรื่องราวความดีที่หนุ่มไบร์ทมักจะกระทำอยู่หลังองค์พระเสมอละค่ะงานนี้เมื่อหนุ่มไบร์ทได้ส่งข้อความไปทางเจ้าของโพสต์จึงขออนุญาตแคปและนำออกมาโพสต์เพื่อเป็นการสรรเสริญในความมีน้ำใจต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันของท่านนายฝรั่งค่ะจนกลายเป็นโพสต์ที่ถูกแชร์ไปทางโลกโซเชียลกว้างขวางกันเลยทีเดียวค่ะทั้งเป็นหนุ่มเทพบุตรที่มีจิตใจงามล้นเปลี่ยนไปด้วยความรักแบบแท้จริงล่ะค่ะต้องขอชื่นชมเลยล่ะค่ะ